สวัสดีครับสวน สมมุ่ง Channel นะครับ
นี่นะ
อ่าวันนี้เรามาห้า ต้นมาที่ท่าต้นสาคูนะครับ พอเราต้องการใบสาคูพาไปเย็บจาก วิธีบ้านๆกับข้องคนบ้านๆเราเรานะครับ ที่อยู่ในชนบทนะครับ อ่าเรามาดูกันนะครับ กับนี่คือต้นสาคูนะครับ
มันได้คุณแล้ว
ครับนี่คือจ่ายใบกล้องสาคูนะครับ กับคือขั้นตอนแรกนะครับ
เรื่องเล็กนะ เออ
ตอนนี้ พี เอฟ ที ของเรานะครับตอนนี้เขากำลังทำอยู่ กับเพื่อเจ้าใบไปเย็บเป็นจากนะครับ
นี่ นี่ได้ที่เอาไปเก็บแล้วเลย เออเก็บ ตั้งตัวเก็บ เก็บเด็กยาก
กับตอนนี้พี่เล็กก็เก็บไว้นะครับเผื่อไปเย็บเป็นจากนะครับ กับตอนนี้พี่เล็กไปเก็บไว้นะครับ
นำไม่เลยตา ให้เขาเย็บ อืม ได้ไปแล้ว ไอ้ ปิดตัวนี้
กับตอนนี้ก็เอาใบไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
การเย็บนะ
พี่เล็กยับเกินขึ้นหน่อยนะครับ
<laughs> ไม่ใช่คนเย็บนี่แหละ อ่ามุม
ครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับนี่ตอนนี้เอาใบจากไปแล้วครับ จากสาคูนะครับ
อ๋อ อ๋อนั่นไหนหัวดู วิธีกับจ้าเรา เราไม่ได้วิธีกับจ้า นะฮะเย็บได้แบบนี้
ครับตอนนี้เราเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้มาถึงที่เขาทำเลยนะครับ กลับนี่ครับ
วิธีเย็บ
ตอนนี้ก็มาดูวิธีเย็บกันนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็ครับก็มี ก็มีอะไรแหละเขาเรียกไม้ ไม้ตับจาก
จาก มากกับจาก
กับนี่ผีเขากำลังทำครับเอาตับจากมานะครับ แล้วเราไปดูขั้นตอนนะครับแล้วอุปกรณ์ที่ใช้ก็มีตับจากนะครับ
ปลา
แล้วก็ทางคลาทางคลาใช่ไหม
ปลาปลา
กับนี่ทางคลาครับเนี่ยเขาจะท่านเป็น กับนี่เขาเขาจะท่านแบบนี้นะครับ เขาเขาจะอะไรเขาจะหลอกเอาแต่
ล็อกล็อก
หลอกเอาแต่หน้ามันใช่ไหม
ล็อกกับล็อก
อ่าหลอกแต่ล่างกับเอาแต่ล่างเอาแต่ผิวของมันกับนี่มันจะอยู่หลัก ลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้ครับ ทางช่องกว้างครับ กับเนี่ยเราก็ดูกันไปเลยนะครับ กับเนี่ยตอนนี้ก็ กับในวิธีบ้านๆนะครับ ของชาวบ้านเราเราครับตามชนบทนะครับที่เขาเหยียบจาก จากซากคูนะครับ กับนี้เขาก็ถอนกันนะครับ เอาใบมาถอนกันนะครับ ถอนประมาณกี่ใบผี
สามใบห้าใบ
สามสามใบห้าใบนะครับเอามาถอนกัน
ห้าใบตั้งใบปก
กับ ห้าใบตั้งใบป๊อกกับมีใบป๊อกด้วยนะครับ เขาจะถอนเอาเอาอ๋อเอาข้างเอาข้างในไหวล้างนะครับถึงเอาผิวผิวไหวบน
ถึงมันไหวเบิร์น
ผิวมันไหวบนนะครับ
ร้อนประมาณห้าใบ
อ๋อถึงกระสอนไปไหวข้างใต้นะครับสอนไปไหวข้างใต้ แล้วก็จิ้มไปเลยนะครับ ไปตามเส้นเลยนะครับ มันจะใช้เป็นคูนะครับมันเขาก็จะสลับสลับเส้นไปเป็นคูเลยนะครับ เนี่ยมันจะไปเป็นคูกับสองกว้าง ครับมันจะตามกันไปนะครับ
กวนทุกวัน
ครับ อันนี้คือสมัยก่อนนะครับ ที่เขาทำอยู่สมัยก่อนนะครับ การไม่ใช่ยุทธาชีพนะครับเพื่อทำเวลาว่างงานนะครับ ก็มันก็อยู่เอาไปทำหลังคานะครับ เอาไปทำหลังคาครับมันจะอยู่เย็นมากๆนะครับ
อายุการใช้งานมัน
แล้วอายุการจ่ายงานของ ของจากซากคูนี่ครับได้เป็นสิบปียี่สิบปีเลยนะครับ ได้นานมากๆนะครับ อ่าไม่เหมือนกับแต่วิซานแต่วิซานนี่เขาจะจ่ายเป็น เป็นต้นค้านะครับแต่แถวภาคใต้นี่ส่วนมากก็จะใช้เป็น จากซาคูนะครับ หรือต่างพลาวบางคนก็ใช้ต่างพลาวบางคนก็ใช้ปัสดุบัสดุจากต้นจากนะครับ ต้นยาครับแต่นี่ก็เป็นทางต้นซาคูนะครับ เรามันจะขึ้นอยู่ในพื้นที่ในถั่วไปนะครับไกลๆเมไกลๆกับน้ำนะครับกับซากับ อะไรก็ตามนะครับ กับนี้ก็ กับในวิธีคนบ้านๆนะครับ
ยังไงโซนก่อน จับกักอัพรั่วมาได้จับสีเพชรเลยเก็บที่ ในขั้นตอน นั่น
กับนี้เรามาดูขั้นตอนกันนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวนี้ก็จะไม่ค่อยมีนะ น่าดู
กับ ไอ้นี่สมัยก่อนนี่มันมันน่าดูยากเลยนะครับ ทุกวันนี้ไม่มีแล้วครับเด็กๆนี่เขาไม่ทำกันเลยนะครับทำไม่เป็นกันเลยนะครับเนี่ยมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้แหละครับ
จะเพชรแล้ว
กับนี่คือเสร็จแล้วนะครับ
ปากนะแห้งนะปาก
ความยาวความยาวประมาณเท่าไร เอาเจอจับดีครับ
นี่ยาวมาก
เอาเอาไปตีมุงกันเลย
เอาโนโนโนไปตรงเออวีวีแสดงสาธิตวิธีมุงกันนะครับ อ๋อนี่ครับเนี่ยสาธิตวิธีมุงนะครับ
อะไรต้องจากที่ว่าเซ็ตเดย์ก่อนเซ็ตก่อนขั้นตอนเซ็ตไป มีการตอนเซ็ตเอง
ครับเนี่ยเหมือนเซตนี่ครับนี่ครับมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้ครับ
เออที่ไงนี่มา ไอ้นี่คือด้านไอ้นี่คือด้านหน้าด้านที่ว่ามุงเอาลง ไอ้นี่คือด้านล่าง ด้านล่างจะเอาขึ้น
ครับ
ไว้ข้างบนนี่อย่างนี้
ไอ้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 ความหมายคือนาเนียนครับคือนาเนียนอยู่เป็นด้านบนนะครับ
เออหน้านี้เป็นด้านล่าง
ครับ นี่เผื่อมุงมาแล้วกับลักษณะมันจะอยู่แบบนี้นะครับ
เออ
กับนี่ลักษณะมันจะอยู่แบบนี้นะครับ
นี่ยาสีเสร็จแล้ว
กับนี่คือเซตแล้วนะครับ
นี่ยาสีเสร็จแล้ว
กับมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็มันเหมือนเหมือนกันครับแต่ว่าแต่ละภาคนี้แต่ละพื้นที่นี้เขาจะใช้ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละพื้นที่ครับ แต่ว่าอยู่เย็นนะครับอยู่สบายนะครับเย็นมากๆนะครับ ลักษณะจะอยู่แบบนี้นะครับ นี่แหละกับวิธีบานๆครับ
เอามาลักษณะห้ามมุงแค่ไหน
ความความยาวของตับประมาณแต่ได้ประมาณ
ประมาณสร้างสามซอกหนึ่งคือ
ประ
แล้วแต่ทำแม่ก็
ประมาณอ๋อไอ้นี่ไอ้นี่ความยาวนี่ประมาณ สองสองเมตรแต่แต่ละ
เม็ดไม่ได้นี่เขาเรียกสามซอกเรียกแบบโบราณเรียกว่าสามซอก
อืม ทราบ อ๋อเขาเรียกว่า
ไอ้นี่ไอ้
สาม
ก็ไม่เรียกเป็นเมตรนะครับเขาเรียกเป็นเป็นไอ้นี่เขาสามซอกกับกับ
นู่น
หนึ่งคือ
กับหนึ่งคืบนะครับคือคือเขาถือแบบโบราณด้วยนะครับ
เออ
สามซอกกับหนึ่งคืบนะครับเนี่ยเจนตับที่อยู่ข้างหน้าผมนะครับที่ที่เขากำลังทำอยู่นะครับ ครับเขาจะเรียกแบบนั้นนะครับเขาไม่เรียกเป็นเม็ดนะครับ จากใครได้อยู่ทางจากสาคูนี่ครับ อยู่เย็นมากๆเลยนะครับ
ข้าวกันเลย ผมไม่ได้มาได้เพราะมันมันมันตกมันตกข้าว ไอ้มันยังมีอยู่ที่มัน
ครับนี่ก็ใบจากก็จะไปได้หลายตับอยู่นะครับ ครับนี่ก็ลักษณะของใบจากนะครับ
แต่ว่าทำได้ก็มาเลย
ครับจากสวน สมมุ่ง Channel นะครับอ่าผมก็ควักช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ซับตะไคร้ให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันไหมนะครับ หวัดดีครับ